สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอา61จ้า เอา59ค่ะ59ดีกว่าค่ะ น่าจะมีไอ้ตรงติดข้างในอะค่ะ ค่ะข้างในมัน
จ้า
เหล็กมันหลุดออก
ฝ้าเบาแล้วนะ
ใช่หนูกินยาไงกินยามันต้องกินจากข้างในไง
ศิลปินน่ะถ้าลงเจอแสงไฟมากๆจะเป็นแบบนี้ฝ้าจะขึ้น ตอนแรกหน้ามาขาวโบ๊ะเลย
ที่แรกมันจะเป็นเข้มๆใช่ไหม มันทั้งทาครีมฝ้าทั้งกินยาข้างในออก ถ้าสั่นกับว่าออกดิ
วันนี้เราเดินทางไปสระแก้วแล้วก็จะไปปอยเปตนะอีวันจะไปปอยเปต
ทาครีมซื่อๆก็
ไปงาน งานเพื่อนที่เป็นอยู่พัทยาด้วยกัน รู้จักกันมา 30-40 ปีตั้งแต่ วัยรุ่นนะ อยู่ด้วยกันมา เขาก็ไปทำร้านอาหารอยู่ที่ปอยเปต เป็นร้านอารมณ์นะแฟนคลับ FC
กลัวสิได้มาก
แล้วพัทยาก็ เปิดที่จอมเทียน ขอร้องไว้งานวันเกิดแฟนเขาครับ
งานเกิด
มันเกิดแฟนเขาไง
ใคร
มันเกิดไอ้ทศเนี่ย
อ๋อแม่
เกิด บอสทศ โอเคนะเดี๋ยวผมเดินทางผมจะต่อคลิปให้แฟนคลับ FC ได้ดูกัน
ให้เราจะกินเขาหิวเขาบักคัก
นะ ครับผม อันนี้เจ้านายผมนะครับคุณสุสายใยเพชรบ้านแพง
เจ้านายเป็นเจ้านายตลอดล่ะ
ทัวร์ลง เจ้านายดิ เป็นเจ้านายอ่ะ โอเคครับแฟนคลับ FC ครับคุณสุครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านครับ ผู้จัดการครับผมมารับใช้นางเอก2คนนะครับผม จะขอลาออกแล้วแฟนคลับ FC ครับผม เหนื่อยมากครับผม
ผมก็เอาสวัสดีค่ะผมเอาเส้นเล็ก
สวัสดีครับคุณโส
พิเศษลูกชิ้นหมู ไม่พิเศษ ไม่อะเส้น
โอ้ยไม่เปิดหน่อยเปิด
สั่งยังไงอะคะ
นี่ก่อนเปิดนี่ก่อนโอเคนี่น้ำมะตูมน่ากินมากครับแฟนคลับ
อย่างเส้นแล้วก็เส้นเล็กอย่างนี้
FC ครับผม
อันนี้ พี่คะสั่งยังไงอะคะ
แก้กวยแก้กวย นี่ครับเก๊กฮวยครับ
อันนี้ระบุเส้นเลือก
แต่ระวังเบาหวานหน่อยนะครับแฟนคลับ FC
น้ำซุปแล้วก็เลือกราคา
เลือกก็คือติ๊กติ๊กแบบนี้
ใช่ แต่ว่าอันนี้แค่เส้นที่ต้องเขียนให้เราว่ามัน
น้ำเขาอร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยว
ที่อะไรก็พี่ติ๊กหมดเลย
โอเค
จ้ะ
ชื่อก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรนะพี่เดี๋ยวคนละ
อร่อยสามเวลาค่ะ
อร่อยสามเวลา
จ้ะ
อยู่ขอนแก่นนะผมเพิ่งกินครั้งแรกการแนะนำมาจาก
ป๋ามดเอาอะไร
นางเอกอ๋อมแอมสั่งก่อนเลยพี่ไม่เอา
พี่สัวลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูนะ
เนื้อหมู อืม
เนี่ยแม่ไม่เอากับข้าวมาไข่เคยอะสุ
น้ำน้ำตก เออเบลให้หน่อย
นั่นนะเนี่ยนะครับวันนี้
ว่าหนูลืมแปลมาให้หน่อยดูที่มันกินได้ไหมน่ะ
เอาไว้เก็บไว้ในรถก็ได้เป็นไรกินเนี่ย
ไม่เอาไม่เอามันจะบูด
เหรอ
เอาลงมาเลยเผื่อเอามากิน
โอเคครับเดี๋ยวขอพักยกก่อนนะครับไปเอาของก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาผักบุ้งลวกเพิ่มอันนึงเนาะจ้ะ
นี่ครับ
คือบริถ่ายคลิปไปจากไหนอะ
ไม่ถ่ายสายยายไม่เคยถ่ายคลิปไงสวัสดีครับแฟนคลับ FC ต่อครับจากแขมพี่รับ อ๋อ นี่นางเอกสองคนก็จะไปงานที่ปอยเปตนะครับผม ถ่ายครบแฟนคลับ FC เข้ามาดูให้ครบแสนหน่อยครับผม หลายเดือนแล้วครับ หลักพันเนี่ย พันถึงแสนหลายเดือนแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายครับผม คนเยอะ ก๋วยเตี๋ยว อร่อยสามเวลา ขอนแก่นก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะผมก็ทานนะ ถ้ามีน้ำมะตูมก็อร่อยน้ำแก้กวยก็อร่อยน้ำมะตูมน้ำแก้กวย กินสองขวดเลย น้ำมะตูมน้ำแก้กวยก็อร่อยร้านนี้เขาทำ ไม่รู้ทำเองหรือรับมาไม่รู้แต่อร่อยมาก อร่อยครับผม ใครมาขอนแก่นก็มากินร้านนี้ครับ คนเต็ม บ่ายโมง กินเสร็จเราก็จะไปโน่นนะ ไปสระแก้วนอนสระแก้วคืนนึง แล้วก็เช้ารุ่งเช้าไปปอยเปต ก็6 โมงเช้ากลับมารับกอลำ อร่อยไหมออมแอมอันนี้ร้านออมแอมแนะนำมานะ ผมไม่เคยมากินละร้านนี้ไปดู Google จะไปกินร้านแล้วออมแอมบอกร้านนี้เคยกินอร่อย เอาว่ามากิน บรรยากาศครับผมโอเคครับเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวต่อคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับแฟนคลับนี่ครับผลงานครับผม นี่ครับผลงาน นี่ก็
เกลี้ยงตับค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็อย่างนี้ต่อเลย ขนมหวาน เขาอายุยังน้อยฮะนางเอกสองคนเนี่ยก็คงยังไม่เป็นโรคอะไรครับผมไอ้ผมนี่ต้องกินต้องระวัง
ต้องเป็นโรคอะไร
ว่าไงครับเจ้านายผมทำอะไรผิดอีกเปล่าครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศ เตรียมตัว นี่ฮะ ต้องระวังหน่อยอายุมากแบบ น้ำแก้ควยอร่อยน้ำมะตูมเขาก็มีอร่อยหมดครับแฟนคลับ FC มากินอร่อย3เวลาร้านนี้ ผ่านฮะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย น้ำมะตูมน้ำ แก้ควยน้ำอะไรเขาก็ทำอร่อยมะพร้าวนี่ก็อร่อย พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเนี่ยพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน ก็อร่อย แต่อร่อยที่สุดก็คือกาแฟสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับกาแฟของเราก็มีนะสาวน้อยสนับสนุนองค์กรของเราฮะโดยการนำของบอสโจยมนินทร์ ซอนุชนะครับตอนนี้ก็ เปิด2วงแล้วเปิด2วงแล้วก็ วงที่สุสายใยออมแอมอยู่ก็วันที่21กันยา แต่เราก็จะเริ่มซ้อมก่อนนะครับแฟนคลับ FC ครับผม อ่ะออมแอมจ๋า ปิดช่องปิดโอกาสให้ป๋ามดหน่อย
ฝากช่องบาโบด้วยนะคะฝากดันให้ถึงแสน
<laughs> ครับ
sub เร็วๆด้วยค่ะเหลืออีกไม่กี่ร้อยแล้วนะคะ
ครับผม โอ้หลายอยู่3 เดือนแล้ว
ค่ะ
1,000 3 เดือนแล้วโอเคครับแฟนคลับอ้าวคุณสุครับผม
เก็บตังค์หน่อยครับ
สู้นะเจ้านายครับผม
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวไปพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
จ้าอยู่พุ่นละ
เก็บ
ครับผม โอเคไปพอกันที่ไปต่อนะฮะ ตอนนี้เจ้าของร้านนะ โอเคครับติดตามป๋ามดยาวระเบิด
เราเคลียร์เป็นหลัก
OFFICIAL กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ